I'll let your body decide if this is good enough for you. Already folding it for you, already folding up for you. I'll let your body decide if this is good enough for you. Already folding it for you, already folding it for you.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ จากไม้ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ มาสู่รองเท้า Victor นะครับ มี สาม สีนะครับ เอ่อ รุ่นนี้ของ Victor อะไรนะ เอ เอส เออ อุ้ย หน้ากว้างถึง สามจุดห้า เลยเนี่ย เหมาะสำหรับคนที่หน้าอย่างใหญ่เลยนะเนี่ย หน้ากว้างมากครับสำหรับลูกค้าที่เป็นคนหน้ากว้างนะครับรองเท้าหน้ากว้างนะครับ อุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย สามจุดห้า เลย อย่างใหญ่เลย ใหญ่สุดในรุ่นนะครับ มีครบทุกสีครบทุกเบอร์นะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายสีเนอะ เพราะว่า ก็มองเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นสีอะไรอะนะ ก็อ่ะดูข้างใต้เท้าก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นแบบนี้แล้วกัน ราคากี่บาทก็ไม่รู้ ราคาเดี๋ยวขึ้นราคาแปะให้ด้วยนะครับ เพราะว่าบ่ฮู้ครับ นะครับ เดี๋ยวขึ้นราคาแปะไว้ให้ด้วย Victor เอ เอส แอล โอ ดับเบิลยู <laughs> ใช่ป่าวะ
เอสโล
เอาเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้ที่อ่านไม่ออก เกิดมันเขียนก็พูดตามเขาไงนะครับ สีดำพื้นก็จะเป็นแบบนี้ สีน้ำเงินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังซะส่วนใหญ่ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน เออ พอละสำหรับ อี พี ที่ หนึ่งหนึ่งแปด อ่ะ ถ่ายรูปคู่รองเท้ารูปหนึ่งเอาถ่ายไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวต่อไป หนึ่งหนึ่งเก้า ครับ เป็นเสื้อดราก้อนบอล เดี๋ยวตามต่อไปเลย